สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นกลายเป็นเทพเจ้าของเผ่าคนยักษ์ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนนี้มันน่าสนใจนะว่าการที่เผ่าคนยักษ์บูชาเทพดวงอาทิตย์หรือว่านิกาขนาดนี้เนี่ยการที่หลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่นั่นเนื้อหาในตอนนั้นจะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิกะจนมาทำให้ลูฟี่นั้นได้เรียนรู้นะว่าความสามารถของเขามีพลังแบบไหนแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างเพราะว่าจากเนื้อหาในภาคเอเคสเราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ใครหลายๆคนเขานั้นทักลูฟี่นะว่าลูฟี่นั้นเป็นนิกะหรือว่าเป็นเทพดวงอาทิตย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นพูดออกมานะว่าลูฟี่นั่นคือนิกะหรือแม้กระทั่งดอลลี่และก็โบกี้ที่พวกเขานั้นบอกนะลูฟี่เนี่ยเหมือนกับเทพของเผ่าคนยักษ์โดยที่เรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์นะฮะที่ลูฟี่นั้นตอบเหมือนกันนะว่าเขาไม่รู้เรื่องราวพวกนี้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเหมือนกับว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับนิกะเลยสักนิดเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดลูฟี่นั้นได้รับรู้เรื่องราวของนิกะว่านิกะนั้นเป็นใครเป็นเทพแบบไหนแล้วก็มีความสามารถและก็พลังอะไรบ้างเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ลูฟี่นะฮะเข้าใจความสามารถและก็พลังของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าการที่ในตอนนี้ลูฟี่นั้นมีความสามารถของนิกะและเขานั้นก็เป็นจอบอยที่กลับมานั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าลูฟี่เนี่ยการที่เขานั้นเป็นจอบอยที่กลับมาในปัจจุบันมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าลูฟี่นะฮะคือคนที่จะนำพาการต่อสู้หนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยกลับมายังยุคปัจจุบันอีกครั้งเพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ต่างเฝ้ารอการกลับมาของจอบอยส่วนบางคนนั้นก็เฝ้ารอให้นิกานั้นมาปลดปล่อยพวกเขาซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นเหมือนกับว่าจะเป็นกึ่งกลางเรื่องราวทั้งหมดที่มันจะนำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้งและดูจากเนื้อหาและก็เรื่องราวเกียร์ห้าในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าพลังนั้นมันดูเป็นพลังเล่นๆแล้วก็ไม่ได้จริงจังอะไรใช่ไหมฮะ แต่ว่าความสามารถและก็ความโกงของมันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าร่างเกียร์ห้านั้นมีความสามารถที่มันสูงมากแต่ว่าลองคิดดูนะว่าขนาดลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรมากนักแต่ว่าความสามารถของลูฟี่นี่ก็ยังโหดขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูฟี่ได้รู้เรื่องราวและความสามารถในนิกาที่มันมากกว่านี้เนี่ยมันก็แน่นอนว่าความสามารถนิกาหลังจากนี้นะฮะมันก็ต้องมีความสามารถที่มันมากขึ้นและก็มีความแข็งแกร่งที่มันมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งการไปเอลบาโลเกาะคนยักษ์เรื่องราวในภาคนี้ก็อาจจะเป็นภาคของจอบอยและก็นิกาและในตอนนั้นก็อาจจะได้มีการพูดถึงอดีตเต็มๆนะฮะว่าในสมัยก่อนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทำไมเผ่าคนยักษ์ถึงได้บูชาเทพดวงอาทิตย์ตลอดมาเพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวนวนิกาเนี่ยก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเหล่าคนยักษ์ไม่มากก็น้อยเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวหมวกฟางใบยักษ์ก่อนหน้านี้นะฮะที่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาซึ่งเรื่องราวหมวกฟางใบนั้นมันก็อาจจะเป็นการบอกใบ้นะว่าจอบอยและนิกาคนก่อนเขาน่าอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์คนยักษ์หรือว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษของคนยักษ์อะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมคนยักษ์เนี่ยถึงได้บูชาเทพดวงอาทิตย์และนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเหล่าคนยักษ์พวกเขาอาจจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนิกาดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดคนยักษ์นั้นเป็นทายาทนิกาจริงเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าเทพนิกามีความสามารถและก็ใช้พลังอะไรบ้างเผลอๆเรื่องราวในภาคเอลบัฟอาจจะเป็นเรื่องราวนะฮะที่มันได้มีการเฉลยนะว่าทำไมนิกาเนี่ยถึงถูกเรียกว่าเทพดวงอาทิตย์และนั่นก็อาจจะเป็นต้นตอเกี่ยวกับพลังใหม่ที่มันจะทำให้ลูฟี่ได้ใช้พลังแห่งดวงอาทิตย์ผ่านทางเรื่องราวนะว่าในอดีตเนี่ยนิกานั้นใช้ความสามารถแบบไหนในการต่อสู้เพราะว่าดูจากเรื่องราวเกียร์ห้าในปัจจุบันเนี่ยความสามารถในการใช้ยามันก็สูงมากแถมเกียร์ห้าเนี่ยมันยังสามารถเสกสิ่งของมาใช้งานได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่นั้นจะได้เรียนรู้พลังแห่งดวงอาทิตย์เพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้กับศึกใหญ่หลังจากนี้ แล้วก็อย่าลืมนะลูฟี่ในร่างนิกาเนี่ยเขานั้นสามารถขยายร่างจนกลายเป็นคนยักษ์และก็สามารถต่อสู้ได้เหมือนคนยักษ์เหมือนกันซึ่งการไปที่เอลบาของลูฟี่ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยว่าคนยักษ์นั้นใช้ท่าโจมตีแบบไหนหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะมีท่าโจมตีที่สืบทอดมาจากเทพดวงอาทิตย์นิกาหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงเอเคก็จะมีเรื่องราวที่ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยได้ใช้ท่าโล่แห่งดวงอาทิตย์ไปแล้วมันก็เลยน่าสนใจว่าการต่อสู้ของเหล่าคนยักษ์ที่เป็นท่าเกี่ยวดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีมากกว่านี้และหลังจากนี้พวกเขานะฮะจะสอนลูฟี่ในการใช้ร่างคนยักษ์ในการต่อสู้หรือเปล่าเพราะว่าการที่ในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเป็นเทพเจ้าของเหล่าคนยักษ์การไปยังเอลบาฟนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ลูฟี่เนี่ยจะมีบทเด่นมากในภาคนั้นและมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยมีพลังใหม่และก็ท่าโจมตีใหม่ซึ่งมันมาจากการไปเอลบาฟหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ